นายกิรติ กิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่า AOT เปิดเผยค่ะว่าในปีนี้ทางเว็บไซต์ StarTech ได้มีการติดตามข้อมูลเกี่ยวกับการจัดอันดับการให้บริการของสนามบินในการประกาศสนามบินที่ดีที่สุดในโลกประจำปี 2024 ซึ่งท่าอากาศยานสุวรรณภูมิติดอันดับ 58 ขยับขึ้นจากอันดับที่ 68 ขึ้นมา 10 อันดับจากปี 2023 ด้วย ขณะที่ท่าอากาศยานดอนเมืองค่ะติดอันดับ 10 ของสนามบินสำหรับสายการบินต้นทุนต่ำที่ดีที่สุดในโลก ซึ่งผลการจัดอันดับดังกล่าวค่ะมาจากการสำรวจความคิดเห็นของผู้ที่เดินทางด้วยเครื่องบินทั่วโลกภายใต้การสำรวจที่มีชื่อว่า World Airport Survey ในการวิเคราะห์ถึงคุณภาพในการให้บริการของสายการบินและสนามบินทั่วโลกไม่ว่าจะเป็นการเดินทางสภาพแวดล้อมการออกแบบเจ้าหน้าที่สนามบินสิ่งอำนวยความสะดวกและการให้บริการเป็นต้นทางนี้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิค่ะได้รับการประเมินใน 4 ดาวด้านสถาปัตยกรรมความสะอาดบรรยากาศและสิ่งอำนวยความสะดวกตลอดจนมีการนำเอาเทคโนโลยีรวมถึงระบบอัตโนมัติอำนวยความสะดวกมาใช้ให้แก่ผู้โดยสารอย่างเช่นเครื่องเช็คอินด้วยตนเองอัตโนมัติเครื่องโหลดกระเป๋าสัมภาระอัตโนมัติหรือแม้แต่ระบบการตรวจสอบยืนยันตัวตนผู้โดยสารอีกด้วยค่ะ